สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาการประเมินผลและวิจัยทางการศึกษา ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรม R โดยมีคณะทำงานดังนี้ค่ะ 1. คุณอารยาสุขสวัสดิ์จะมาพูดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโปรแกรม R 2. คุณนุชลีสินเทาจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งโปรแกรม R 3. คุณภัทรวดีเพชรทอง จะมาสาธิตวิธีการจัดเตรียมข้อมูล 4. คุณ Tiyaporn ยินดี จะมาสาธิตวิธีการวิเคราะห์ข้อมูล และดิฉันนางสาวรัตยาหานชัย จะมาอ่าน การแปลผลการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ
ในปัจจุบันมีโปรแกรมที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลหลากหลายโปรแกรม มีทั้งเสียค่าบริการและฟรี เช่น SPSS Multilog และ Ivana ในวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโปรแกรม R ซึ่งโปรแกรม R ถูกเขียนขึ้นโดยคุณโรเบิร์ต เจตแมน และคุณรอส ไอฮากาจากมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ ข้อดีของโปรแกรมนี้คือการใช้งานง่ายและไม่เสียค่าบริการค่ะ เนื่องจากโปรแกรม R เป็นโปรแกรมที่มีประโยชน์และเหมาะสำหรับนักศึกษาสาขาการประเมินผลและวิจัยทางการศึกษา ซึ่งเป็นสาขาที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ กลุ่มของพวกเราจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของการใช้งานโปรแกรม R ในการวิเคราะห์ข้อมูล ค่าความยาก ค่าอำนาจจำแนก ค่าโอกาสในการ หมายของข้อมูลค่ะ เราจะวิเคราะห์ข้อมูลไม่ได้นะคะ หากไม่มีการติดตั้งโปรแกรม ลำดับต่อไป จะเป็นการสาธิตเกี่ยวกับการติดตั้งโปรแกรมโดยคุณนุชลีค่ะ
ขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม R ขั้นตอนที่ 1 เข้า Google จากนั้นพิมพ์โปรแกรม R ด้วยภาษาอังกฤษแล้วกดค้นหา จะปรากฏหน้าต่างนี้ ให้เลือกที่ลิงก์ที่ 2 จากนั้นให้กดที่ดาวน์โหลด R 4.0.1 for Windows จากนั้นทำการรอการดาวน์โหลดให้เสร็จสิ้น แล้วคลิกที่ลิงก์ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างนี้ ให้กดที่ Next ไปเรื่อยๆ จากนั้นทำการรอการติดตั้งให้ครบ 100% แล้วกดที่ Finish ถือว่าเป็นการติดตั้งโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์ การดาวน์โหลดโปรแกรม R Studio เป็นชุดคำสั่งที่ใช้ในการจัดกระทำข้อมูลจากโปรแกรม R ซึ่งสามารถทำให้โปรแกรม R ใช้งานได้มากขึ้น สามารถดาวน์โหลดได้โดยเข้า Google จากนั้นพิมพ์โปรแกรม R Studio ด้วยภาษาอังกฤษ แล้วกดค้นหา เมื่อกดค้นหาแล้วจะปรากฏหน้าต่างเช่นนี้ ให้คลิกที่ลิงก์ที่ 1 เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะปรากฏหน้าต่างเช่นนี้สำหรับระบบปฏิบัติการ Windows ให้เลือกที่ลิงก์ที่ 1 ส่วนระบบปฏิบัติการ iOS ให้เลือกที่ลิงก์ที่ 2 ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับระบบปฏิบัติการของเครื่องคอมพิวเตอร์ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วให้ทำการกด Next และเมื่อปรากฏหน้าต่างนี้ให้กด Install แล้วรอการติดตั้งให้ครบ 100% จากนั้นกด Finish ถือว่าเป็นการติดตั้งโปรแกรม R Studio เสร็จสมบูรณ์ค่ะ
การเตรียมไฟล์ข้อมูลเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ไฟล์ข้อมูลจะเป็นไฟล์ Excel ให้คะแนนแบบ 0 1 ต่อไปจะเป็นการสาธิตขั้นตอนการบันทึกไฟล์ข้อมูลในโปรแกรม Excel ในคอลัมน์ที่ 1 จะเป็นจำนวนข้อและจำนวนคน ในที่นี้จะมีจำนวนข้อทั้งหมด 20 ข้อ มีจำนวนคนทั้งหมด 10 คน ในคอลัมน์ที่ 2 ให้คีย์คะแนน 1 ซึ่ง 0 เป็นข้อที่ตอบผิด 1 เป็นข้อที่ตอบถูก จากนั้นเมื่อคีย์ข้อมูลเสร็จแล้ว ให้กดบันทึกไฟล์ข้อมูล ในที่นี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ จึงตั้งชื่อว่า Math จากนั้นเปลี่ยนจากนามสกุลไฟล์ Excel เป็น .csv delimited ซึ่งไฟล์ Excel กับไฟล์ CSV จะมีลักษณะเหมือนกัน แต่ไฟล์ CSV จะมีความเบากว่า จึงสะดวกต่อการจัดเก็บข้อมูล จากนั้นให้กดบันทึก ในการวิเคราะห์ข้อมูลจะใช้ข้อมูลตั้งแต่คอลัมน์ที่ 2 ถึงคอลัมน์ที่ 21 เมื่อมีไฟล์ข้อมูลแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสาธิตการวิเคราะห์ข้อมูลโดยคุณ Tiyaporn ค่ะ
ในหน้าต่างที่ 1 เป็นหน้าต่างสำหรับใส่โค้ดคำสั่งที่ใช้ในการวิเคราะห์ IRT แบบ 3 พารามิเตอร์ โดยให้เราทำการคัดลอกคำสั่งมาวางไว้ในหน้าต่างที่ 1 จากนั้นให้ทำการแก้ไขข้อมูล โดยบรรทัดที่ 6 เป็นลิงก์ของไฟล์ข้อมูลให้ลบออก ให้ทำการคัดลอกคำสั่งของลิงก์ไฟล์ข้อมูลมาวางไว้ จากนั้นให้ใส่เครื่องหมาย backslash จำนวน 2 ครั้ง แล้วให้ลบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออกเพื่อให้คำสั่งแสดง บรรทัดที่ 9 ให้เปลี่ยนชื่อไฟล์ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์ ให้ทำการคัดลอกชื่อไฟล์ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์มาวางไว้ บรรทัดที่ 10 ให้ระบุแถว แถวที่ 1 จนถึงแถวสุดท้ายของข้อสอบ จากนั้นให้นำเครื่องหมายเคอร์เซอร์มาวางไว้หน้าคำสั่งในบรรทัดที่ 1 แล้วกด Ctrl Enter ตั้งแต่บรรทัดที่ 1 ถึงบรรทัดที่ 17 และในทุกๆบรรทัดที่มีคำสั่งเพื่อให้ผลการวิเคราะห์ค่าความยาก ค่าอำนาจจำแนก และค่าโอกาสในการเดาออกมา ซึ่งจะปรากฏในหน้าต่างที่ 2 สำหรับน้องๆ คนใดสนใจที่จะใช้โปรแกรม R ไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล พี่จะแปะลิงก์คำสั่งไว้ด้านล่างคลิป และในลำดับต่อไปเป็นการแปลผลข้อมูลโดยคุณรัตยา
ค่ะ หลังจากที่เราวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้ว เราจะนำข้อมูลที่เราวิเคราะห์นะคะ มาอ่านแปลผลการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ โดยเกณฑ์การพิจารณานะคะ เราใช้ตามทฤษฎีการตอบสนองข้อสอบหรือ IRT ของอาจารย์สิริชัยกาญจนาวสี ปีพุทธศักราช 2550 โดยมีค่าความยากนะคะ จะอยู่ในลบ 2.50 ถึงบวก 2.50 ค่าอำนาจจำแนกจะอยู่ที่ 0.50 ถึง 2.50 และค่าโอกาสในการเดาจะมีค่าไม่เกิน 0.3 ค่ะ ค่ะสำหรับคุณภาพข้อสอบในข้อนี้นะคะ ค่าความยากอยู่ที่ ซึ่งอยู่ใกล้กับลบ 2.50 หมายความว่าข้อสอบข้อนี้มีความง่ายมากค่ะ และเมื่อพิจารณาค่าอำนาจจำแนกอยู่ที่ 1.530 ค่าอำนาจจำแนกสามารถใช้ได้ จากนั้นเราไปพิจารณาที่ค่าโอกาสในการเดาได้ 0.140 ซึ่งค่าโอกาสในการเดาอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้ได้ แต่ค่าโอกาสในการเดาจะอยู่ในระดับค่อนข้างสูงค่ะ ค่ะสำหรับคุณภาพข้อสอบในข้อนี้นะคะ ค่าความยากอยู่ที่ 0. กับลบ 2.50 หมายความว่าข้อสอบข้อนี้มีความง่ายมากค่ะ และเมื่อพิจารณาค่าอำนาจจำแนกอยู่ที่ 1.530 ค่าอำนาจจำแนกสามารถใช้ได้ จากนั้นเราไปพิจารณาที่ค่าโอกาสในการเดาได้ 0.140 ซึ่งค่าโอกาสในการเดาอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้ได้ แต่ค่าโอกาสในการเดาจะอยู่ในระดับค่อนข้างสูงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรม R ถ้าน้องๆได้ความรู้อะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราข้างล่างด้วยนะคะ ถ้าหากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดประการใดพวกเราก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ